นีสกับมักเซยเตะกันตี 2:45 นาทีนะครับนิสเจ้าบ้าน 12 นัดมี 17 แต้มแพ้มา 2 เกมติดล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้เม็ดไป 1-2 ในขณะที่ผลงานในบ้าน 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมนี้ตัวหลักก็มีเปปัสนะครับมีอับดี้โซฟิยาดีออฟนะครับโมฮัมเหม็ดอาริโชแล้วก็เควินนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างโอลิมปิกมักเซยกันบ้างเป็นรองจ่าฝูงนะครับ 12 นัดมี 25 แต้มชนะมา 2 เกมติดซึ่งเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะเบรสไป 3-0 นะครับในขณะที่ผลงานเกมเยือน 5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 2 เกมนี้ตัวหลักมีอย่างเอเกิดนะครับมีฮอเบียกนะครับมีไปเซาเมลสันกินวูดโอบาเบยองก็พร้อมจะเป็นกำลังหลักในเกมนี้การพบกันของคู่นี้ครับเจอกันมา 5 นัดหลังนี้ชนะไปทั้ง3เสมอ 1 แพ้ 1 โดยฤดูกาลก่อนในบ้านของนิสชนะ 2-0 ในบ้านของมักเซยมักเซยก็ชนะ 2-0 เป็นสถิติที่ดูจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ว่า ฟอร์มช่วงนี้ของโอลิมปิกมักเซยผมมองว่าดีนะวันนี้เขามองว่าโอลิมปิกมักเซยเนี่ยต้องบุกบังคับชนะเลยเสมอไม่ได้นะครับผมมองว่าคู่นี้มันอาจจะไม่ง่ายนักนะแต่ผมว่าสุดท้ายความเฉียบคมเนี่ยมันอยู่ที่ทีมเยือนนะครับผมชอบโอลิมปิกมักเซยนะครับ